เอาเล่นกันละจัดการกันละ หมุนหมดตรงนี้แล้ว โอ้ดีใจด้วยกับภูผานะครับมีเพื่อนเล่นกับเขาสักที ดีไหมลูก ปกตินี่ต้องเล่นกับพี่ๆแต่พี่ๆบางทีก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ นี่พี่กวักทองฮะหล่อเลยอ่ะ กวักทองหล่อมากครับ เล่นกันยังเล่นกันอยู่นะครับ มีมารวยมาเล่นด้วยนะไปแย่เขา ไปแย่พี่แต้มบุญนะครับ ขวดเล็บอยู่ในนั้น แหมโดนพี่ดันโดนพี่เขาสวบ เนี่ยคืออารมณ์เขาเนี่ยเขาอยากเล่นฮะแต่ไม่ค่อยมีพี่เล่นด้วยกับเขาเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้แบบเรียกว่าอะไรจะมาทำลายเรื่องอะไรน้องนะ ก็เป็นธรรมดาของการบอกของแมวนะว่าฉันไม่เล่นก็จะขู่ใส่ประมาณนั้นนะครับพี่ก็ต้องหนีออกมาว่ากันไป นี่ดีเลยฮะได้มารวยมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ วัยใกล้เคียงกันมาก <laughs> กระโดดวิ่งออกมานะทำคึกทำคึกทำพี่กวักทองตกใจ ว้าว ว้าว เอานู่นฮะติ่มซำนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ไม่ได้ปรากฏตัวนะฮะพอดีเขาไปนู่นแหละอยู่ตรงนู้นนะอยู่บน ตู้ขาวแล้วทำความสะอาดขนอยู่ฮะ คลิปเมื่อกี้เลยหลุดไปอ่ะ กลับมาแม่ติ๋มนะฮะ ตึงตึงตึงกินน้ำ นี่พี่กวักทองเล่นจะเล่นกับน้องหรือเปล่าลูก กวักทองอยากเล่นกับน้องหรือเปล่าครับ อยากเล่นกับน้องหรือเปล่าครับ นี่เล่นกันแล้วเริ่มเดือดฮะเล่นกันแล้วเริ่มเดือดนี่กวักทองมาแยกกวักทองดูน้อง ห้ามน้องตีกันนะ นี่ ห้ามน้องตีกันนะนี่กวักทองมาดู ห้ามตีกัน <laughs> ทำไปขู่พี่เขาโอ้โหนี่ลู่เลยคนละไซส์เลยฮะดูว่าคนละไซส์กันเลยนะครับ พี่กวักทองมาช่วยดูความเรียบร้อยเป็นจ่าฝูงอยู่ที่นี่ <laughs> จิ๊ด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  ดูนะครับพอเรียบร้อยแล้วก็ไปฮะ แม่ติ่มตรงนี้แทน อ้าวไปอยู่อะไรบนนั้นแล้วพี่แต้มบน แล้วก็นู่นนะแทมมี่นั่นแทมมี่นะครับ แทมมี่ โอ้กระโดดเร็วมาก ติ่มซำ แล้วก็ส่วนแต้มบุญที่ชอบอยู่ที่สูงนะครับชัดเจนแต่กวักทองไม่ค่อยอยู่ที่สูงเท่าไหร่ ครับอ่ะมาต่อแทมมี่นะครับ แล้วก็โจลี่อยู่ตรงนู้นนะครับโจลี่ หลังเบาะตรงเบาะเขียวๆนั่นนะฮะทำความสะอาดตัวเองอยู่ ไกลนะครับผมยังไม่อยากลุกมากนะครับถ้าลุกแล้วเดี๋ยวแมว จะตื่นกัน เอา กินมื้อค่ำกันไหมลูก กินมื้อค่ำกันไหมแต่สักพักจะให้มือคว่ำจะให้มือค่ำ ดีใจคู่นี้เข้ากันได้แต่ต้องระวังทั้งคู่ฮะ เนื่องจากภูผากำลังจะเป็นหนุ่มเนาะคิดว่าไม่น่าเกิน3เดือน4เดือนเนี่ยคงได้ เข้าโรงเฉาะนะครับ นี่ดู แต้มบุญยังคึกเลยอะ อย่าว่าแต่ทั้งน้องเลยแต้มบุญก็คึกแต่ไม่รู้จะเล่นกับใคร ตึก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  คึกทุกตัวฮะชั่วโมงนี้ อ้าว ปลาทูไปไหนเนี่ย ปลาทูหนูอยู่ไหน <laughs> วิ่งอะตุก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  ปลาทู ปลาทูอยู่ไหนเนี่ย ปลาทูหาย เมียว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  ปลาทูลูก อ้าวปลาทูหาย เห็นปลาทูไหม เอ๋ ปลาทูไปเล่นตรงไหนเนี่ย อะ เฮ้ยปลาทูไปเล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย นั่น แม่ติ่ม ใช่ไหมนั่นแม่ติ่มใช่แม่ติ่มอยู่ในกรงสีกับเขานี่เหมือนกันเลยแต่นั่นแม่ติ่มนะไม่ใช่ปลาทู เอ๋ วิธีเรียกปลาทูไหนต้องเอาอาหารมาล่อเลยป่ะ จึ๊บ ดูไหม ข้างล่างไม่อยู่ เอ๋ ปลาทูหนูอยู่ไหนอะลูก อ๋ออยู่นั่นกับเบลล่า อ๋อนู่นอยู่ในกรงของพี่กวักทองโอ้โห นู่น นั่นไม่ได้ขังเขานะเขาอยู่ข้างนอกนะครับแต่นู่นเข้าไปเองฮะประตูเปิดแล้วเข้าไปเองอาจารย์อาจารย์มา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 รอบค่ำกันมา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 